ถิ่นกำเนิดทสปช แผ่นดินธรรมหลวงพ่อพระชัยเชษฐา ล้ำค่าพระพุทธรูปทองคำ เที่ยววัดถ้ำสุวรรณคูหา ก้องกังวานภูซาง ภูผายา ตระการตาบุญข้าวจี่ใหญ่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสุวรรณคูหา ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2537 ตั้งอยู่ที่ตำบลสุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู บนเนื้อที่ 1 ไร่ 2 งาน มีอาคารสำนักงานจำนวน 3 หลังได้แก่ 1. อาคารห้องสมุดประชาชนอำเภอสุวรรณคูหา บริหารจัดการสถานที่ตามความเหมาะสมและตามหลักวิชาการคือ จัดให้ห้องสมุดอำเภอสุวรรณคูหาอยู่ชั้น 2 และสำนักงานอยู่บริเวณชั้น 1 2. อาคารศูนย์อาเซียนศึกษาและศูนย์ ICT 3. อาคารกลุ่มงานการศึกษาต่อเนื่องและงานส่งเสริมภาคีเครือข่าย ภายใต้การบริหารงานของนายประมวลชัยศรีผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสุวรรณคูหา มีอัตลักษณ์ที่เกิดจากการระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน คือ มีคุณธรรมนำความรู้สู่อาชีพ ดำเนินชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับเอกลักษณ์คือ สถานศึกษาพอเพียง เน้นบริการประสานเครือข่าย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอสุวรรณคูหา มีบุคลากรดังนี้คือ ผู้บริหารจำนวน 1 คน ครูอาสาสมัครกศน.จำนวน 3 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 21 คน ครูสลช.จำนวน 5 คน ครูสอนคนพิการจำนวน 2 คน และบรรณารักษ์จำนวน 1 คน มีกศน.ตำบลที่ใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนจำนวน 8 แห่ง มีแหล่งเรียนรู้ที่ช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากสิ่งแวดล้อม และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาจำนวน 21 แห่ง มีทิศทางการจัดการศึกษาดังนี้คือ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ตามหลักเกณฑ์และแนวทางการจัดการศึกษานอกโรงเรียน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ การจัดกระบวนการเรียนรู้ การติดตามผลและประเมินผล ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อให้โอกาสกับผู้พลาดโอกาส ผู้ด้อยโอกาส และผู้ขาดโอกาสในการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีโอกาสพัฒนาขีดความสามารถตามศักยภาพของตนเอง และเพื่อสนองต่อนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ได้จัดกิจกรรมโดยเน้นความรู้และทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดให้มีศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนในแต่ละตำบลจำนวน 21 แห่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้จัดกิจกรรม เพื่อให้เกิดทักษะชีวิตที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ในรูปแบบของการเข้าค่าย อบรม การประกวดผลงาน การศึกษาดูงาน โดยเน้นกระตุ้นให้เกิดวิธีคิด การเห็นคุณค่าในตนเอง เช่น กิจกรรมด้านดนตรี กีฬา ศิลปวัฒนธรรม การปกครองในรูปแบบประชาธิปไตย การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คุณธรรมจริยธรรม รวมทั้งการหลีกเลี่ยงสารเสพติด การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้จัดกิจกรรมเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ในการพัฒนาสังคมและชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ได้ส่งเสริมให้ประชาชนในเขตพื้นที่การให้บริการ และนักศึกษากศน.มีนิสัยรักการอ่าน โดยจัดให้มีที่อ่านหนังสือ คือบ้านหนังสืออัจฉริยะทุกตำบล และมีห้องสมุดประชาชนอำเภอสุวรรณคูหาไว้บริการ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอสุวรรณคูหา ได้ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ดังนี้ ดำเนินการเปิดศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนจำนวน 21 แห่ง ดำเนินการเปิดศูนย์อาเซียนศึกษา เสริมสร้างบ้านหนังสืออัจฉริยะ และพัฒนานิสัยรักการอ่านของประชาชน บุคลากร ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสุวรรณคูหาทุกคน ต่างตระหนักถึงภารกิจที่สำคัญตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.จึงมุ่งมั่นที่จะระดมความคิด สติปัญญา กำลังกาย กำลังใจ รวมทั้งปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหา ได้เข้าถึงโอกาสแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างมีคุณภาพ ทุกที่ทุกเวลาอย่างทั่วถึง เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ มีอาชีพ และสามารถเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเยี่ยมชม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสุวรรณคูหา สวัสดีค่ะ